รังใหญ่นะครับรังนี้ โอ้โหน่าเสียดายครับ ดูครับ ก็เขาตีไปก็ยังไม่มีอะไรนะครับ ดูครับ โอ้โหอยู่กันอย่างนี้เลยเหรอ ไม่น่ารอดนะครับแบบนี้ เพิ่งมาเกาะเองนะครับผม ดูครับ สวยใช้ได้แล้วนะครับ โอ้โห สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ โอ้โหครับผมกลับมาดูรังที่ผมเจอไว้นะครับประมาณ ครึ่งเดือนนะครับดูครับสภาพ อันนี้คือ ครบนะครับครบที่เขาตีแล้วนะครับผม โอ้โห รังนี้รังใหญ่มากนะครับ โอ้โหน่าเสียดายนะครับผม เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆครับผม ก็เจอไว้ประมาณครึ่งเดือนนะครับวันนี้ผมกะจะมาตีนะครับ ก็ฝนตกไป 3-4 วันนะครับ 3-4 วันติดนะครับผม นึกว่าจะไม่มีคนมาตีนะครับ เรียบร้อยเลยครับผม ดูครับ รังใหญ่นะครับรังนี้ โอ้โหน่าเสียดายครับ ดูครับ ก็เขาตีไปก็ยังไม่มีอะไรนะครับมีนิดเดียวนะครับ ดูครับ โอ้โหน่าเสียดายมาก ใหญ่มากนะครับรังนี้ ผมลงคลิปไว้ด้วยนะครับรังนี้ ก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับ ว่าใหญ่ขนาดไหนนะครับ ส่วนอีกรังหนึ่งที่อยู่ใกล้กันอันนั้นไม่อยู่นะครับไม่อยู่นะครับรังนั้น ก็เป็นอยู่ตรงทางเดินพอดีนะครับ อยู่ตรงทางเดินพอดีนะครับ ทาง เข้าป่านะครับ ป่ามะม่วงนะครับผม นี่ครับ มันเด่นนะครับ ใครมาก็ต้องเห็นนะครับ ดูครับประมาณ น่าจะ ก่อนฝนนะครับ ก่อนฝนตกนะครับผม ก็3วัน 3 วัน 4 วันนี้นะครับ ที่ฝนตกนะครับผม ก็ผมเพิ่งได้ออกนะครับ พอดี ตกทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับ ไม่หยุดนะครับผมนี่ครับ กลับมาอีกทีก็เป็นสภาพนี้นะครับ ก็รู้แหละนะครับว่าเป็นใครนะครับ เพราะว่า ครบ ลักษณะแบบนี้นะครับ ไม่ใช่ครบ เหมือนผมนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของใครของมันนะครับ ผมก็รู้แหละนะครับ ว่าเป็นใครนะครับ แต่ก็ไม่ว่ากันนะครับ ไม่ใช่ของใครนะครับ ก็ แล้วแต่ดวงนะครับ ก็โอเคครับผม เดี๋ยวไปดูรังอื่นนะครับ ตอนนี้ผมมาเจอตัวผึ้งนะครับ กำลัง กินน้ำหวานจากดอกหญ้านะครับ นี่ครับ ก็มีเยอะอยู่นะครับ มีเยอะอยู่นะครับ ส่วนรังที่ผมเจอไว้ผมยังไม่ได้ไปดูนะครับ ไปดูรังแรกก็เสร็จคนอื่นนะครับ พอดีมันจะหมดเวลาที่ผึ้งจะมาเก็บน้ำหวานนะครับ ผมเลยมาดู ดอกหญ้าก่อนนะครับ ว่าจะมีผึ้งมากินไหมสรุปมีนะครับ มีนะครับผม นี่ครับ ป่าก็อยู่ ติดกับไร่มันนะครับ เดี๋ยวผมจะมองดู ตามช่องแบบนี้นะครับเผื่อ ถ้ามีผึ้งอยู่ข้างในนะครับ ถ้าเกิด มองดูถูก จุดนะครับ ก็จะมีตัวสวนออกมานะครับ เข้าออกเข้าออกนะครับ จะดูอย่างนี้นะครับผม นี่ครับ มีตัวผึ้งบินไปมานะครับ ผมจับจุดยังไม่ถูกนะครับผม อาจจะอยู่ในนี้นะครับ อาจจะอยู่ในนี้นะครับผม เดี๋ยวผมขอเวลาดูสัก พักนะครับ เดี๋ยวขอจับทิศทางดูก่อนนะครับ มีผึ้งบินอย่างนี้นะครับผม ก็พอจะเห็นทางแล้วนะครับ ผมเห็นผึ้งบินไปอย่างนี้นะครับผม บินไปอย่างนี้นะครับ ก็เย็นแล้วนะครับ ตัวออกไม่เยอะนะครับผม ตัวออกไม่เยอะนะครับ นี่ครับสังเกตตรงนี้นะครับ สังเกตตรงนี้นะครับผม มีตัวนั่นครับ นี่ครับ นี่ครับมีตัวมานะครับ มีตัวมา ไปอย่างนี้ก็มีนะครับ เข้าอย่างนี้ก็มีนะครับ นี่ครับมีตัวมาครับผม โอ้ย เจอแล้วครับ โอ้ย แล้วมันจะเหลือรอดปลอดภัยไหมเนี่ย โอ้โห ดูครับ โอ้โห อยู่กันอย่างนี้เลยเหรอ ไม่น่ารอดนะครับแบบนี้ โอ้ย ดูครับ อยู่กันอย่างนี้เลยนะครับ โอ้โห ก็น่าจะทำแล้วนะครับ แต่ยังไม่เท่าไหร่นะครับผม ต้องรอนะครับ ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ รออาทิตย์เดียวพอนะครับ ถ้าอยู่รอดก็คงจะได้ตีนะครับ แต่ผมว่า โอกาส รอด น้อยมากนะครับผม โอกาสที่จะอยู่รอดน้อยมากนะครับ โอ้ย ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ ไปครับ ขับรถมามองเห็นเลยนะครับ โอ้โห อยู่แบบนี้อีกแล้วครับ ดูครับผม โอ้ย อาจจะพักนะครับ อาจจะพักหรืออาจจะอยู่เลยนะครับผม แต่ผมว่า เขาน่าจะอยู่นะครับ เพิ่งมาเกาะเองนะครับผม อันนี้ไม่ได้ตามนะครับมองเห็นรังเลยครับผม มองเห็นรังเลยนะครับ ก็อยู่กลางไร่มันนะครับผม กลางไร่มันเลยนะครับ รังเมื่อกี้อยู่นู่นครับผมอยู่ฝั่งนู้นนะครับ นี่ครับขับรถมาตาม ทาง เข้าไร่มันนะครับ ถือว่าใหญ่อยู่นะครับผม ถือว่าใหญ่นะครับ ไปครับเดี๋ยวพาไปดูรังที่เจอไว้นะครับสองรัง ไม่รู้ว่าจะยังเหลืออยู่หรือเปล่านะครับ ไปครับแล้วนะครับ ยังอยู่นะครับ สวยเลยครับรังนี้ ดูครับ น่าจะใช้ได้แล้วนะครับ แต่วันนี้คงไม่ทันนะครับวันนี้คงไม่ทันนะครับผม เดี๋ยววันหลังนะครับ เอาเป็นวันหลังแล้วกันนะครับเดี๋ยวดูอีกข้างหนึ่งนะครับ อันนี้ข้างหน้านะครับ ด้านหน้านะครับผม ตรงนี้น่าจะชัดเจนนะครับ ดูครับ สวยใช้ได้แล้วนะครับ โอ้โห วันนี้ไม่ทันนะครับวันนี้ เอาเป็นวันหน้านะครับวันหลังนะครับค่อยมาตีนะครับผม หวังว่า คงจะไม่หายนะครับ <laughs> บางทีนะครับ เจอไว้วันเดียวหายเลยนะครับ สวยครับสุดๆเลยครับรังนี้ ยังมีอีกรังหนึ่งนะครับ ยังมีอีกรังหนึ่งนะครับโอเคครับไปดูอีกรังหนึ่งนะครับใกล้ๆกันประมาณ50 เมตรนะครับต้นนี้ก็ยังอยู่นะครับ แต่ยังไม่ใช้ไม่ได้นะครับ แต่ยังใช้ไม่ได้นะครับ แค่นี้เองครับ ก็โอเคครับผม เดี๋ยววันหลังค่อยมาตีอีกไอ้รังที่ รังเมื่อกี้นะครับ รังหนึ่งนะครับ ใช้ได้แล้วนะครับผม ก็ฝากติดตามนะครับฝากติดตามYouTube นะครับช่อง นครผึ้งหลวงแล้วก็ แฟนเพจนะครับผึ้งหลวงนครอุบลนะครับผม สวัสดีครับ